สวัสดีค่ะ วันนี้เนต้าพาตะลุยเข้าครัวนะคะ วันนี้จะทำผัดผักบุ้ง คือผักบุ้งเนี่ยก็ไปเก็บมาจากในสวนนะคะ เพราะช่วงนี้หน้าฝนผักบุ้งเยอะมาก เนี่ยค่ะ ผักเราเก็บมาจากในสวน คือผักเรา มันเกิดเองตามธรรมชาตินะคะ แล้วก็ปลูกมันไว้ปล่อยไว้ไง แต่ผักกวางตุ้งนี่แม่ปลูก นี่ก็ผักบุ้งเราก็ รดน้ำมันแล้วมันก็ขึ้นเนี่ยค่ะ อย่างงาม ยิ่งฝนตอนนี้หน้าฝนเนี่ยฝนตกงามมากเลยค่ะ แล้วก็มาทำกับข้าวได้ เดี๋ยวเราไปทำผัดผักบุ้งไฟแดงกัน นี่ตั้งกระทะไว้แล้วนะคะ กระทะร้อนละ จะใส่น้ำมันไปนิดนึง ก็ ใส่พริกแกง อืม คือที่เนี่ยผัดผักบุ้งเขาจะ ไม่รู้ว่าที่อื่นทำแบบไหนนะคะ แต่ว่าที่จะตำเป็น พริกแกงนะคะ เป็นพริกหอมกระเทียมอะค่ะ มีพริกมีหอมมีกระเทียม แล้วก็มีใส่เกลือนิดนึงค่ะ มันมันหอมแล้วก็พอผัดพริกให้หอมแล้วก็ใส่ผักบุ้งไปเลย นี่ผักบุ้งเราก็ลง นี่ค่ะ นะคะก็เราก็จะใส่เป็น น้ำมันหอย ใส่น้ำมันหอยนิดนึง ซอสฝาเขียว ซอสถั่วเหลือง น้ำตาลทรายนิดนึง ผงชูรสนิดนึง ใส่รสดีนิดนึงค่ะ แล้วก็คนคนคน ทำแต่ผัดผักบุ้งทำง่ายนะไม่ยาก แล้วก็คนคนคน ไม่ต้องเติมน้ำนะคะ ผัดผักบุ้งเพราะในผักบุ้งมันมีน้ำเยอะ อันนี้คือไม่ต้องใส่น้ำปลานะคะ เพราะว่า ตอนที่ ตำพริกแกงค่ะ คือใส่เกลือไปแล้วนิดหน่อย เดี๋ยวมันจะเค็มนะคะ เพราะว่าไอ้พวกซอสปรุงรสอะไรมันก็เค็มอยู่แล้วอะค่ะ เนี่ยค่ะ ผัดผักบุ้ง ก็เป็นกับข้าวแบบบ้านๆนะ มีประโยชน์ดีนะคะ เราก็กินผัก ผักบุ้งก็ช่วยระบาย ถ้าเรากินมื้อค่ำเนี่ย ก็ตอนเช้ามาก็ช่วยระบายดีค่ะ ผักบุ้ง ผักธรรมชาติ แล้วก็ผัดให้มัน นุ่มๆไปเลยค่ะ ผัดนุ่มๆนะคะ นี่ค่ะผัดผักบุ้งไฟแดงนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรา ปิดแก๊สแล้วเดี๋ยวเราไปตักใส่จานกัน นี่ค่ะเสร็จแล้ว กับข้าวแบบบ้านๆแล้วนะคะ ผักสวนครัวรั้วกินได้ เสร็จแล้ว